พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/12 ขอนำเสนอหนังสั้นเรื่อง ความรักของพ่อ ขอเชิญทุกท่านรับชมได้แล้วค่ะ
เบนเสร็จหรือยังลูก จะออกไปพร้อมพ่อไหม
ไปก่อนเลยยังไม่เสร็จ
งั้นเดี๋ยวพ่อออกไปทำงานก่อนนะ พ่อวางตังค์ไว้ให้ตรงนี้นะลูก อยู่บนโต๊ะนี่นะ
วันนี้จะไปเที่ยวไหนดีวะ ฮัลโหลเป้อยู่ไหนอะ มารับกูหน่อยดิ เคเดี๋ยวกูไปรอหน้าปากซอยนะ โอเคแค่นี้แหละเดี๋ยวออกไป เฮ้ยเงินแค่นี้จะพออะไรวะ
จอยจอย
อ๋อลุงสวัสดีค่ะมีอะไรหรือเปล่าคะ
พอดี พอดีแม่อยู่ไหมอ่ะ
ไม่อยู่ค่ะแม่ไปตลาด
พอดีลุงอยากจะขอยืมเงินไปไว้ซื้อกับข้าวให้เบน หน่อยตอนเย็นลุงไม่มีเงินเลย
อ๋อ ลุงเอากี่บาทคะ
ลุงยืมสัก200
อ๋อโอเคค่ะแป๊บนึงนะคะ อ๋อมีพอดีเลยค่ะ ลุงไม่ต้องรีบคืนนะคะค่อยเอามาคืนก็ได้
ขอบใจนะหลาน
ไม่เป็นไรค่ะ
งั้นลุงไปทำงานก่อนนะ
ค่ะลุงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อุ้ยมึง summer เลยก็ไม่รู้ว่าน่าเบื่อว่ะมึงแบบ
อุ้ยหน้ากูแบบ โซมหมดเลย
เป้วันนี้ไปเที่ยวไหม กูอยากเที่ยวมากเลยอ่ะมึง
โอ้ มึงก็พูดอยู่นั่นแหละไม่ไปสักที
เอ้ยวันนี้กูไปแน่ๆแหละเอากูก็ที่กูไม่ไปอ่ะแม่งพ่อกูแม่งไม่มีเงิน
ไปเลยมึงป่ะ
ไปคืนนี้จ้ะ
ใครร้องเพลงวะนี่
เบนซ์9 โมงแล้วอย่าลืมไปเรียนนะ
เรียนอะไรนักหนาเรียนไปก็ไม่รู้เรื่องหรอก
วันนี้เรียนวันแรกอ่ะอย่าลืมขึ้นเรียนล่ะ
ดูแล้วหน้าเดี๋ยวก็ขึ้นหรอก
เหี้ยหน้าโทรมไม่ต้องขึ้นหรอกมึง
กูก็ไม่ขึ้นหรอกกูก็พูดไปอย่างนั้นแหละมึงจะไปดูแบงก์กับแคนแข่งบัตรปะวะ
แต่งก่อน ไปดิแฟนกูทั้งคน
เออมึงพากูไปขอเงินพ่อกูหน่อยดิพ่อกูทิ้งเงินให้แค่200เองอะกูว่าคงไม่พอหรอก
ที่ไหนวะ
ที่โรงเรียนอะ
เออเออ ไป
พ่อขอเงินเลยดิเงินแค่นี้ไม่พอหรอก
พ่อเหลือเงินแค่เนี้ยลูกเงินค่าเทอมของลูกพ่อก็ยังไม่ได้จ่ายเลย
โอ๊ยอันนั้นน่ะเดี๋ยวค่อยจ่าย
แล้วลูกจะเอาเงินไปทำอะไรล่ะลูก
ไม่ต้องรู้หรอกนะ
มีเสน่ห์ที่ไหน อุ้ยน่ารักจริงๆอันนี้มันเสน่ห์ที่ฟันนะ อุ้ยทำไมคนนั้นฟันเหยินมีเสน่ห์อ่ะ ว้าว
แกเดี๋ยวเขาให้เอาหมูแข่งด้วยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะ อ้าวเบนแม่ มาได้ยังไงอ่ะ มาได้ไงอ่ะ เอาเขาไม่ไปกันหรอ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
มาได้เหรอ
ชอบแบบนี้
เอ้าแฟนแข่งจะไม่มากันได้ไงล่ะ
ทำไมอย่างนี้คืออะไรอ่ะอะไรอ่ะ ทำไมเราไม่รู้เหตุใดเล่ามาเมามอย
เปล่านี่ไม่มีอะไร
เฮ้ยแกฉันว่าคนเกมวอมก็น่าสนเข้าตาชั่วโมงในเกมวอมก็โอเคแล้วอ่ะอุ้ยดู อุ้ยเสื้อขาวแบบ เตะทีเดียวปิวมากเลยอ่ะฉันว่าเสื้อขาวเตะทีเดียวปิวอ่ะไม่โอเสื้อลายเนี่ยบอก
คุณลุงครับเป็นอะไรหรือเปล่าครับมึงคุณเรียกรถพยาบาลให้หน่อย
อีเบนเมามอยมาคืออะไรทำไมถึงเป็นแฟนกับไอหยุ่นนั่น
มึงพูดมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
คือมองไว้นานมากอะแก
จริง
ซูซีมันอยู่เนี่ย
เมามา
ๆมีอยู่3 คนมึงจะให้กูเอาใคร
ไปกลัวเสื้อลาย
จริงเหรอ
แบบ
มึง
แต่มึงแต่กูชอบคนเสื้อขาวเตะทีเดียวปุ๊บ
พ่อเป็นไรคะ แล้วตอนนี้พ่ออยู่ไหนอ่ะ
แต่ว่า
ค่ะค่ะเดี๋ยวจะรีบไป ค่ะ เฮ้ยมึงพ่อกู
เป็นอะไร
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 เป็นอะไร เป็นอะไร
เป็นอะไรพ่อกูเป็นลมเข้าโรงพยาบาลว่ะแต่ตอนนี้เพื่อนพาไปกลับบ้านแล้ว
เฮ้ยจริงปะไปเถอะ
เร็ว
ไป
ไม่รู้ว่ะแต่ว่ากูโทรหาลูกเขาแล้วนะ
จริงอ่ะมึงลูกแม่งทำไมเป็นคนนิสัยแบบนี้วะเออแต่ช่างเถอะมึงแต่อีกสักพักคงมาเนี่ย
พ่อ
มาแล้ว
พ่อเป็นไงบ้างไม่ขอโทษที่ไม่ทำตัวไม่ดีต่อไปนี้ไม่จะตั้งใจเรียนจะไม่ทำตัวเหลวไหลอีกแล้ว
พ่อไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไป ต่อไปนี้ก็ตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีนะ
ไม่ขอโทษพ่อ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เสียใจ เริ่มใหม่นะ
ทำตัวใหม่นะลูก
ไงบ้างคะสำหรับหนังของพวกเรา หนังเรื่องนี้มีข้อคิดที่ว่า ไม่ว่าลูกจะเป็นอย่างไร หรือจะมีพฤติกรรมอย่างไร พ่อก็ยังสามารถให้อภัยลูกได้เสมอ สำหรับพวกเรา ขอฝากข้อคิดไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ กับหนังสั้นของพวกเรา ความรักของพ่อ ไม่ว่าลูกจะเป็นอย่างไร พ่อก็ยังคงรักพ่อเสมอ อยากให้ทุกๆคนที่ดูหนังเรื่องนี้
พ่อก็ยัง